นี่ก็ หอพักของผมนะครับผม เดินซ้ายเดินขวาก็ ไปอีกตึกหนึ่ง นี่ก็คือห้องน้ำ ก็สะอาดดีนะครับ สะอาดดีเรียบร้อยดี ต้องใส่แมสครับอยู่ข้างใน อยู่ข้างนอกไม่ต้อง อันนี้ก็คือห้องของผม ก็มี รูมเมทนะครับ ตอนนี้เขายังไม่มา นี่ผมก็นอนข้างนี้ ก็ประมาณนี้ครับ ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรห้อง เจอกันครับผม โรงเรียนเปิดใหม่ สนุกแน่นอนครับ ช่วงตอนนี้ก็ pre-season ก็เริ่มเริ่มซ้อมกันแล้วครับผม